สวัสดีค่ะแม่
เนี่ยเหรอแฟนหลง ที่จะมาแนะนำให้แม่รู้จัก
ใช่ครับแม่ นี่หมวยเองนะครับ คนที่จะมาเป็นลูกสะใภ้ของแม่ไงครับ ส่วนเด็กน้อยคนนี้ ชื่อเมย่านะครับ แม่ดูสิครับ น่ารักมากเลยนะครับแม่ แม่กำลังจะเป็นย่าคนแล้วนะครับ แม่ครับ งั้น เดี๋ยวผมพาหมวยเนี่ย ขึ้นไปบนห้องก่อนนะครับ ไปคุณ แม่ครับ แม่เมื่อยตรงไหนหรือเปล่าครับเดี๋ยวผมนวดให้นะครับแม่
ไม่ต้องเลยแม่รู้หรอกนะ ยังไงแม่ก็ไม่ยอม อย่างผู้หญิงลูกติดแม่ไม่ยอมเป็นสะใภ้เด็ดขาด
แม่ครับ แต่ผมกับหมวยเนี่ย เรารักกันจริงๆนะครับแม่
รัก มีผู้หญิงดีๆตั้งเยอะทำไมแกไม่เลือก ไปคว้าผู้หญิงลูกติดแบบนั้นน่ะเหรอ
แม่ครับ เรื่องนี้เราคุยกันแล้วนะครับ ผมจะเอาเขามาอยู่ด้วยและเด็กนั่นอ่ะ ผมจะรับเป็นพ่อเด็กเองนะครับแม่ เด็กก็เพิ่งจะ7-8 เดือนเอง เขาไม่รู้เรื่องอะไรหรอกนะครับแม่
แม่ไม่ยอมยังไงแม่ก็ไม่ยอม แล้วให้มาอยู่บ้านหลังเดียวอีก ต่อไปเด็กก็วิ่งเต็มบ้านไปหมดแม่ไม่ชอบเด็กแม่ไม่ยอมเดี๋ยวแม่จะจัดการเอง
ไม่ได้หรอกครับแม่
ทำไมฉันเป็นแม่แกนะ
แม่ครับ แม่ช่วยเห็นใจหมวยและลูกหน่อยนะครับ ถ้าเขาอยู่ที่นั่นคนเดียวเนี่ย ก็ไม่มีคนดูแล ถ้ามาอยู่นี่อย่างน้อยก็มีผมและแม่คอยดูแลไงครับ
นี่ จะเอามาเป็นภาระแม่เหรอ
แม่ครับ แม่ยอมเถอะนะครับถ้าแม่ไม่ยอมเนี่ยผมจะพาหมวยและลูกไปอยู่ข้างนอกเองนะครับ
อ๋อ นี่แกหลงนางแม่ไม้ลูกติดมากกว่าแม่งั้นเหรอ
มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับแม่ แม่ครับ แม่ช่วยเมตตาพวกเขาสองคนเถอะนะครับ ถึงเด็กนั่นอ่ะ จะไม่ใช่ลูกผมก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ครับ แม่ครับ ถือว่าผมขอนะครับแม่นะครับ นี่คุณทำงานบ้านไม่หยุดเลย คุณอย่าทำงานหนักมากนะ เดี๋ยวคุณเนี่ยไม่มีแรงดูแลลูกเอา ยิ่งไม่มีคนช่วยคุณดูแลอีก
ไม่เห็นเป็นไรเลยหลง แค่นี้เอง ฉันก็ทำเหมือนตอนที่ฉันอยู่บ้านนั่นแหละ
โอเคครับ เสร็จยัง ถ้าเสร็จแล้วเนี่ย เราไปซื้อของเข้าบ้านกัน จ้ะ แม่ครับ ผมกับหมวยเนี่ยจะออกไปซื้อของเข้าบ้าน แม่อยากได้อะไรเพิ่มไหมครับ
ดีเนอะ ได้เมียแถมลูกด้วย จะได้ไม่ต้องเสียแรงทำ
ไม่เป็นไรคุณ มา
เย็นป่านนี้ยังไม่กลับอีกไปซื้อของเลยตั้งนาน
กลับมาแล้วครับแม่
เนี่ยเหรอซื้อของเข้าบ้าน ซื้อของให้ตัวเองกับลูกมากกว่าหรือมั้ง
แม่อยากได้อะไรคะ เดี๋ยวครั้งหน้าหนูกับลุงเนี่ยจะได้ซื้อมาให้ค่ะ
ถ้าของของฉันซื้อให้ฉันไม่ได้มันต้องมาออกความคิดเห็นเข้าใจไหม
แม่ครับ ทานข้าวกันเถอะนะครับ ผมซื้อของโปรดแม่มาด้วยนะ
ฉันไม่กินฉันเหนื่อย กินกันเองเหอะสองคนอะ
สงสัย แม่เขาคงไม่อยากทานข้าวกับเราอะค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกคุณ แม่ยังไม่เข้าใจเราอ่ะ คุณให้เวลาแม่หน่อยนะ อดทนหน่อยนะ
ไม่กินอะไรเลยอะ มีอะไรกินไหมเนี่ย นี่ ลงมาทำไมในดึกดื่นเนี่ยตกใจหมดเลย
อ๋อ พอดีหนูลงมาเช็คของนิดหน่อยอะค่ะ นี่ แม่ไม่ได้ทานข้าวเย็นนี่คะ หนูเตรียมข้าวเย็นไว้ให้แม่แล้วนะคะ แล้วก็มีผลไม้ด้วย ยังไงเนี่ยแม่ทานข้าวให้อร่อยนะคะ หนูขอตัวขึ้นไปนอนก่อน อ่ะหลงคะ คือ หมวยว่าหมวยจะออกไปหางานทำอะค่ะ หมวยอยู่เฉยๆมาหลายเดือนแล้วอะอีกอย่างค่าใช้จ่ายในบ้านหมวยก็ไม่ได้ช่วยหลงออกเลยหมวยเกรงใจอะ แล้วก็ ไหนจะ ต้องซื้อชุดใหม่ให้ลูกอีก
ไม่เป็นไรเลยคุณ ค่าใช้จ่ายแค่นี้เอง คุณเนี่ยรอให้ลูกโตกว่านี้ก่อน แล้วค่อยออกไปหางานทำนะ คุณอยู่บ้านดูแลลูกนี่แหละ ถูกแล้ว ไม่เป็นไรเลย เออ งั้นเดี๋ยวผมไปทำงานก่อนนะ เออเย็นเนี้ยคุณไม่ต้องทำกับข้าวนะ เดี๋ยวผมเนี่ยซื้อเข้ามาเอง
ได้ค่ะ
ไปแล้วนะ
กินผลไม้สิ กินเยอะๆนะ หลานฉัน จะได้มีน้ำนมกินไง
ค่ะแม่
ได้ยินว่า จะออกไปทำงานข้างนอกเหรอ เดี๋ยวหลานฉันเนี่ยฉันเลี้ยงเองนะ เด็กเล็กๆน่ารักอย่างเงี้ยเลี้ยงไม่ยากหรอก
จริงเหรอคะ แม่จะช่วยหนู ดูแลลูกจริงเหรอคะ
จริงสิ ก็จะเอามาให้ฉันเลี้ยงไม่ใช่เหรอ กินนมนะจ๊ะ โอ้โอ้โอ้ไม่ร้องนะจ๊ะคนดีอ่ะกินนมลูกหิวนมอีกแล้วสิ
กลับมาแล้วครับแม่
แม่คะ เดี๋ยวแม่ไปพักผ่อนก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวหนูดูแลลูกต่อเอง
พักผ่อนอะไร แม่กำลังเลี้ยงหลานสนุกเลยเนี่ย แกสองคนสิทำงานกลับมาเหนื่อยๆไปพักปะเดี๋ยวแม่ดูหลานเอง
ไหนดูซิวันนี้ดื้อกับคุณย่าหรือเปล่า
กินนม กินนมอย่าเลยดูสิ
แม่ครับ ผมกับหมวยมีอะไรจะบอกแม่ครับ
มีอะไรเหรอ
คือ จริงๆแม่กำลังจะมีหลานอีกคนนะครับ หมวยเขาท้อง ผมว่า ผมจะมาเซอร์ไพรส์แม่ แต่ว่า หมวยเขาดันแท้งซะก่อนครับ หมวยเขาเลยต้องทำหมันครับ
อะไรนะ อะไรนะ
แม่คะ หนูว่า หนูกับหลงจะเลิกกันนะคะ หนูคงมีหลานให้แม่ไม่ได้แล้ว หนูขอโทษจริงๆนะคะ
ผมยื้อเขาไว้แล้วนะครับแม่ แต่เขาจะไปให้ได้เลย แม่ครับ หมวยเขารักแม่จริงๆนะครับ เขายังมีหลานให้แม่จริงๆแต่ เขาก็ เสียใจมากเลยนะครับ
หมวย อย่าเอาหลานไปจากแม่เลยนะ
อะไรนะครับแม่
จริงๆแล้วแกสองคนน่ะ มีหลานให้แม่ต้องนานแล้วนะ ชื่อเมย่าไง แม่ยอมรับตั้งนานแล้ว แล้วก็ยอมรับหมวย เป็นลูกสะใภ้ของแม่ด้วยนะ อย่าเลิกกันเลยนะลูก อยู่กับแม่นะ อย่าเลิกกันเลยนะ
จริงเหรอคะแม่ หนูขอบคุณแม่มากเลยนะคะ
ขอบคุณแม่มากจริงๆเลยนะครับ